สวัสดีครับผุบ่าว อินดี้ครับ มื้อนี้ก็เพิ่งเลิกงานนะครับ ออกกะมา ว่าสิพากันไปไอ้หาอยากหากินคือเก่าแล้วครับ พี่น้อง ว่าสิไปตกปลาครับนัดกับหมู่ไว้ เพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปคลองด่านบัดนี้จักอยู่ไสคลองด่าน แต่ว่าก็มันรู้จักหม้องอยู่ดอกเดี๋ยวจะไปรับเขาเดี๋ยวไปรับมันพาไป ไปรับหมู่โต้งหมู่โต้ง <laughs> เซียนเซียนเขาบอกว่าเซียนบัดนี้ จักสิแม่นบ่แม่นดอกแต่ว่าไปเบิ่งซะก่อน เอาติดตามกันไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ ไป ไปกันเถอะเฮา ก็ได้ สวยแล้ว ครับบรรยากาศรอบๆ มาตกปลาคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวไป นี่มากับ มากับหมู่ เฮ้ย เอาแม่แม่ทกทกเอาเลยเลย เอาถึกแล้วถึกแล้ว เอาบักกระดิ่งออกก่อนเฮ้ย บักกระดิ่งออกก่อน มันตึงตึงบ่
จัก
เอาจังว่าเอาเงียกุ้งขอเห็นบ่ถึกเลยเห็นบ่ ยึดไอเขาเอิ้นหยังว่าของด่านนี่เนาะมองนี่เนาะ เป็นไงหนักมือบ่ เอายามดึงกระถางได้เลยอาจารย์
บ่ได้ซ้ำ
ฮะ เอ้ยเอาลงไหมลงไหม แน่เห็นบ่มันเกือบตัวนี่เกือบเสร็จ เอาเอาสู่ต่อไปครับติดตามกันต่อไป ทีนี้เงี้ยกุ้งทีนี้ นี่
ใส่เหยื่อ
นี่ เอา
ใหญ่โพด
โอ้ดึงดึงหมากกระดิ่งเกือบเป็นฟงออกว่า คันเบ็ดดีดกลางคืนมาอย่างนี้ เนี่ยกอไว้เอาปั้นอันห้ำใส่จักหน่อยนี่เด้อ
ใส่ละครับ
อันนี้อยู่ในคู่เขาเนาะ เงี้ยกระสูตรมั่วๆเลยพี่น้องนี่ ใส่ใส่สุแนวบ่ใส่แต่ขี่ท่อนละ ใส่แต่ห้ำเฮิมหมดนั่นละ เอา เฮ้ยเห็นขัก เอาเลยจัดเลย มีเฮมีเฮนั่นแหละมีรุ่นแล้วบาทนี้เขาถือว่ามีสิทธิ์ มันมาทักทายแล้ว
กำลังเข้าเหยื่อบ่
เออ มันดึงเงี้ยกุ้งนี่ละช่วงแรกมั้ง เดี๋ยวมันก็ดึงอยู่ อยู่หน้าเรือนจำครับเรือนจำสมุทรปราการ เรือนจำคลองด่านหมายพิกัดคลองด่าน
ของด่าน
เห็นเขาว่าปลาดุกหลายเลยก็มาลองเบิ่ง เห็นไหม ว่ายมันบ่ผ่านบ่เนาะ เอาขวามมาพี่ขวามมาพี่เออ เดี๋ยวจัดระเบียบเบ็ดก่อน ข้าวหนึ่งนะพี่น้องนะ เถือกบ่ได้นี่ ฮะ
บ่ได้ดอกเปลี่ยนเงี้ยซื่อ
บอกนึกว่าปลาถือคือกองของน้องของน้องมา เอาเยี่ยกุ้งใช้สิได้ โอ้ยมันแห่นอยู่ตัวนี้ แต่ว่าทางน้ำเมามันกินคักกว่านี้มันหลอนอยู่เนาะ เนี่ยตัวหอมดีอยู่เป็นตัวปลานิ้นเผาดีอยู่
อันเด้นมแมว
หอมห่วยๆอยู่
นมแมวอันเด้ เออ
ฮะ
นมแมว
เบา หอมดีอยู่หอมห่วยๆอยู่ วันเอาไปโตคลองส่งน้ำมันคือบ่กินฮะ
บ่
บ่กินเตะ เอา
ทางใดเจ้า
ลองมึงไหม อู้เอาไปต่อผุนต่อกันก็ได้ ยับไปใกล้รถนี่ก็ได้ตัว มันยังแนมเห็น ประมาณนี่สาวใส่รถเนาะ มากระดิ่งดังกิ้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 งโดดแล้ว วันนี้เอาเบ็ดมา สี่คันหาคันก็เพิ่นนี่หกกับเห็ดชิ้นหลิวคันหนึ่งครับ
นี่มันไป
นี่รุ่นละ อย่าดึงแห้งขนาดเลยเนาะ ปลาอย่างวะ ดึงจนหัวคันฟ่งด้งโหลดดีดกลับเลยอย่างนี้สงสัยมันคายออก
ไปกับกัน
คายเบ็ดว้ายเอาไปทั้งนั้นมันผ่านไปเบิดด้วยนะ
ไปเอากระดิ่งมา
พี่เอามาพี่พี่ เอาความมาพี่ยังวะ
บ่ของเขามาดูพี่เด้
มันที่ได้เอาคืนเบิดทุกคันเด้
บ่มันตรงพี่เขาพูดน่ะ
แม่นบ่
เกือบนั่นพูดน่ะ ไก่อยู่
อืม วางหันละไปเปียวไม่อีก อืมกินเกาเหลาซะก่อนละปลาเพราะนั้นได้เกาเหลาก็ไข่ห่อเป็นต้องห่อไข่บ่มาเฮ้ก็เลยบ่หมาน <laughs> เขาว่าผู้เฒ่าว่าบ่ห่อไข่บ่หมาน
ไม่ห่อมาเลยซื้อ
ก็ก็ซื้อเอา
แต่เห็นบักแป๊ดแป๊ดแป๊ดไปมาให้เอิ้นแน่สิได้เอา
รถไถเลยนี่
เอ๊ะ แม่แล้วเจ้าของย่างไปเอารถเนาะ
โอ้เห็นอยู่ขันว่า
เขาย่างมา
นี่แหละครับผลงานได้มาแล้ว
ไปพูดไหม
ส่วนสองโต กิโลนี่แหละ <laughs> ผมปิ้งกินบานนี่เอา
อย่าไปให้เขาเห็นแหกมองแหก
มีไส้เดี๋ยวนี้
แหกของ
นี่ <laughs> นี่ดิยะมันนี่ได้ตัวใหญ่แค่นี้
ไปล่างเลยพุ่นน่ะ
เอ้ยใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
เดี๋ยวจังคั่วเขาเดี๋ยว แซ่บแล้วมันนี่เขา เอากระมังมาเนี่ยดอก โอ้ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อน อ่าคือก่อน
นะครับพ่อใหญ่กินแล้วกันครับนี่ ใส่มาแล้ว โอ้ยจะบ่ใหม่คอนสู
โอ้ยหาคนเอ้ยตกใจเบิด ไม่ มันบ่คือดอกคือขวดนั่นน่ะ
นี่ตัวนี้ คุณเหรอ เด็กตัวนี้ก็เก่าอยู่บ้านนี่แน่นอนขนาดเลย เอา
ตกปลามาเลยนี่
ปิ้งปิ้งเออ
เออครับ ตกหอดหลังห้องด่านพุ่น แต่มาได้อยู่ตลาดนัดพุ่น
ปิ้งปลาแซ่บๆเฮาบ้าน
เออ
เออ
ตัวไปนั่งห้อนเลย
ใส่หลายๆมันสิใหม่
คุณเดแนวอย่างก็มี
เออเอา ได้ปลามาแล้วก็มาเบิ่งขั้นตอนการปิ้งการย่างกินนะครับบัดนี้ คือสิแซ่บวะ <laughs> อ่ะติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ครับผม
ไปไหน
ซุ้มเหลือหน่อยเดียวแต่ว่า
ฮะ
ไอ้เหลือจากที่ใส่แล้วน่ะนิดเดียว
มาเด้อเฝ้าเด้อ
ใส่หน่อยเดียวแล้วว่า
พี่เอาโต๊ะมาพี่ไป
อืม
นั่นละยกโต๊ะขามาพี่ โต๊ะตาน่ะ ยกขามาดหนักอยู่บ่ บ่หนักอยู่มั้ย นั่งนี่หัน
เขาเจ้ามาเบิ่งติ้งกินแม่นบ่
ฮะ
มาเบิ่งอันโต๊ะบ่ครับ
บ่แม่นนี่กับหมู่เดียวกันเบิดนี่ล่ะอยู่นี่เบิดล่ะ
บ่แม่น อ๋อบ่แม่นอันเฮาหมายถึงว่าอัน โต๊ะอันแม่
มาตามมานี่
มาพี่พี่
ไปนั่งคือเมียด่ามาให้เด้อดูดิ
นั่ง นั่งก็คืนห้องบ่ได้เตี้ยมาพี่พี่พี่
อันนี้เมียมา
เอานี่เป็นหมองก็ได้
ว่า
โอ้มันเอาจานลงมาอยู่เนาะจาน
จวดจวดบาดนี่ สมบักเสียน
ใส่ตับงู อันว่าเอาโต๊ะนั่นนะ
นี่ล่ะนั่ง
สมาชิกเต็มเอียดมาเนี่ยกินกันซะก่อนมาเนี่ย
โต๊ะหยัง
มื้อหน้าจังว่ากันใหม่ ได้มาสองโตแล้วมื้อนี้ปลาก็ได้
เรานั่ง
ได้ตัวละโลอยู่ดอกนะนั่นๆเขากินอยู่
พี่
เอาเฮ็ดสักแล้วสักก่อนซะบ่ กินดอก
เบียร์เบียร์ เอาเบียร์ตัวหายไป
เดี๋ยว
จะแซ่บครับ <laughs> ย่อยโปกๆเลยบาดนี้
มันต้องย่างสวยงาม มันเดี่ยงมันสวยงาม
อิหยัง
ก็หมุน
<laughs>
เอาบ่ใหม่ไหม
โทรศัพท์เป็นดีๆ
มันสวยงาม
ว่า
โทรศัพท์อีกทางนึง
มันสิสุกก่อนไหมเนาะเรา
เดี๋ยวมื้อจะพาไปข้อไอ้เขมื้อ
หมุนโทรศัพท์อีกทางนึง
มื้อนี้เฝ้าวะ
ตกเทละสามร้อยสี่ร้อยมาได้จะเที่ย
เตาหน่อยไปเลยป่ะ
ไปตั้งแต่
ตลาด
ปลาเลยออกมาสิคืบหนึงอ่ะรถโอ้ตัวใหญ่จัด เดี๋ยวปิ้งแรกยังมากินน้ำกันเฮาบาดนี่
มื้อนี้เอาไปห้าร้อยเหลือร้อยเดียว
เอาขาอะไรนี่คือหนัก
ไอ้เว้ย
ว่า
บักฮากับขี้เหือปวดปวดปาดปาดมาว่าไปซื้อเนื้อมาก่อยเพราะว่า
สองวันแล้ว วันก็ตกเบ็ดกินไอ้ ก้อยวันนี้ตกเบ็ดซื้อปลา
ซื้อเนื้อมาเครื่องโลแล้ว ห่วยกูสิงดอยู่แล้วซื้อเหล้ามาขวดนึงเดือกผู้เดียวหอดบ่ายสามกักไปเห็นงานปวดหัวเกือบตายเมื่อคืน เห็นว่าอาจารย์เห็นว่าที่ห่อกาแฟเซนไอ้นั่นน่ะ
เออ
บ่อยู่เมื่อคืนน่ะดีเด้ไอ้งาน
เหล้า
เอาเอาน้ำให้ผมน้ำขวดก็ได้ แก้วพร้อม
จริง
บอกแก้วนั่น
เป็นไงวะ
แก้วที่ไอเดือนออกมาน่ะ
สุดยอดได้มาแล้ว
ไอ้ติ๊กเก้ติ๊กไป
เขา ก็มาปืนเป็นใจสิคนว่า
เวลานี่ล่ะ
มากินข้าวยังไงเบิ่งกันนะ งาม งาม เฮ้ยแซ่บบ่
หวานครับ แซ่บ
เฮ้ย
ตากแดดแบบแม่
นี่ละคุ้มคำ <laughs>
อืม
ยังอีกตัวหนึ่งอยู่เด้ผม ตัวใหญ่หนึ่งใหญ่ก็เต่าอีก
มื้อเช้านี้ไปส่งตาสันมันยังดอก
ก็พอแล้วบอกไปเลย
คือบ่หักเอาเครื่อง
ถึงวันถึงวันที่สามสิบเอ็ดแล้วบัด
หักเครื่องไปโลดหักเครื่อง
ฮักบ่ได้ ฮักไหนมันติดเลย
เครื่องทางหัวน่ะ เอาดิ ทางกันนะ
เออนั่นแหละกินได้เท่าไหร่
มันเลยแซ่บแท้เออ
ถึงแล้ว
ย่างไหมนี่
ลอกอันนั้นออกไปเลย
บ่ทันสุกตัวนี้
เอาอีหลีย่างย่างย่างบ่บ่แม่นท่านสุกหรอกมากิน
ไปลงเรือไปลงเรือกลับเมื่อไหร่เนี่ยเขาไปกลับเลย
เออกลับบ่ได้เด้
ว่าต้องเป็นแบบนี้อย่างเดียว
เป็นอย่างนะ
เออ
เขาย่างย่างให้กินเลยต้องเป็นแบบนี้อย่างเดียว
บ่ได้เด้
โอ้
กลับบ่ได้เด้ลงเรือ
กลับเมื่อไหร่ได้เขาถือ
ไปวางที่ไหนนะ
บ่ไม่กลับป่าซะบ่
แมนแมน เขาจะให้ดึงดึงเอากระดูกออกไปแล้วเราไปกินอีกฝั่งหนึ่ง
ดึงใส่นี่
อ๋ออืม
เอ้าตอนนี้ผมดึงมาแม่นบ่
เขาจะย่านเลียปิ่นบ่
ตายบ้านเจอเกลือเต็มเต็มนึง
บ่ เจอคนที่เด็ดเกียร์ที่เกียร์หยังเกาะเกียร์อนามัยบ่เป็นหยังดอกหั่นล่ะแก้โรคคอพอก
ตัวนี้ผมดึงมันบ่
เออเออเออ
เออ
โอ้ย แบบปลาหน้าเลี้ยงจำนี่
เจ็บ
เออแซ่บ
เข้าไปแล้วส้มหวาน อ่าถ้าเป็นบ้านเขานะภาคเหนือนี่
ก็
มันคือกันก็เหมือนเหมือนกันนี่ก็มักอ่ะ
ค่ายค่าย
คล้ายๆมักอย่างวะ บ่มีตัวเขาบ่เชื่อว่าผมคนเหนือ อีหลีแม่ผมเขาบ่เชื่อว่าผมคนเหนือเลย
เอาเหรอนี่กับว่าบ่กับบ่มีคนเชื่อผมเหมือนกันผมคุยอีสานเพราะว่าผมคุยอีสานมาอย่างพ่อแม่ผมเป็นคนอีสาน เพราะว่าผมจะคุยกับแม่
อันนี้แม่คนน่านพ่อคนน่านแต่เขาบ่เชื่อ คือว่าหนึ่ง
แม่บอกเราเด็ก
คือว่าไอ้ภาษาเหนือ
เขาว่าแต่ผมอยู่แถวอุบล
วางก็พอดี
สำเนียงอ่ะเขา
เอาแม่นเขาว่าแต่แม่ผมอยู่
เออสำเนียงว่าอยู่อุบลเขาบ่เชื่อนะว่าผมอยู่แนว
ดีเจ้าอ่ะ
พี่ยังอีกตัวหนึ่งอยู่ ถอดเลย
โอ้
แบบเละอร่อยเนี่ยเดียวล่าง
เขายังว่าผมมาเชื่อเลยคนเหนือแต่เขาไปเห็นป้ายคน
แต่แต่แต่กินจนแซ่บเลือดจากร่างกาย
เพราะตะกี้ผมเห็นงานอยู่ไอ้
เลือดออก
ไทยเนาะ
แล้วแล้วผม ผมบ่ค่อย เว้าอีสาน ถ้าคุยกับพ่อเนี่ยคุยได้ น้องสาวผมคือกัน แต่ว่าน้องสาวผมจะเป็น ลาวลื้อ เออมันมันมันบ่ออกอีสานแต่มันก็บ่นั่นแต่บัดนี้ถ้าว่าคุยกับพ่อเนี่ย
จานเอาหรอบ่
เอาแล้วแล้ว
ที่คุยอีกอีกแนวหนึ่ง
มันเหลือกูจำมึง
กับบ่เหนือเลยถ้าว่านี่ก็ฟังออกอยู่
แม่นแต่เออถ้าได้พูดอะหูอยู่มันคล้ายๆเป็นภาษาคนละอย่าง
มันเป็นภาษาคนละอย่างแหละ
หลายเขียนดาบดอก
ครับ
ถ้าว่าออกไปมันก็อาจจะ
โอ้เกือบบาทเลย คม
บ่เข้าใจคือว่าเหมือนกับ
นางโหนอยู่
ว่ามันขยับเข้าไป
อาจจะจัดเปล่าของ
สุดเลยเหรอ
กูบ่ค่อยเว้า
สุดแล้ว
แต่ว่าผมอยู่กับพ่อ
เอาอันนั้นไว้
ผมจะคุยเป็นไทยพวนเป็นอีกอย่าง
ตอกไว้แล้วบ่ต้องยับ ยับให้เลยเนี่ย
เราตอกแล้วมึงเนี้ย
แต่บ้านผมน่ะคุยเหนือขึ้นคุยเหนือเลยดิ
ใช่
บ้านเฮาก็เหนือขึ้นเหนือเลย
เออเหนือคือเหนือเลย
ไปไหนไปแอลก้าอีก้า
พี่วีวีใส่พี่เข้าไป
วางไว้
ดีนะแต่ว่ามันเย็นเนาะ
นี่
จูบแล้ววางไว้ก็เก่ามาอีกเลย
คือเฮาบ่เคยดัดจริตแบบว่า
จูบอีกอย่าง
แต่ว่าไอ้เจอคนเหนือเฮาคุยเหนือ
แต่แต่ถ้าว่าถ้าว่าเป็นคนที่แบบเขาฟังเป็นหรือว่าน่ะเออเหมือนกับเขาหัดเหมือนเหมือนอยากหัดเว้าแต่มันบ่แม่นว่าหัดเว้าแต่คือแบบ
อืม แม่นแม่นแม่น แม่น
แก่เขา
ภาษาบ้านมันจะเป็นแบบนั้น
โอ้ยกินกันจะชี้ใส่หมูได้ดอก
แม่น
เอาเถอะ
เฮ้ย
ถ้าคุยกับพ่อเนี่ยพ่อ
นี่แหละ
มันเหมือน
จะรู้เลย
ไปน้ำกันเถียงกันจังสี่ล่ะ
ไปพวน
อืม
ห้องพรุ่งนี้กับวันผู้อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าว่าคนที่แบบบ่ได้มาสุงสิงกับเขาเนี่ย
เออเขาจะมั่ว
เขาก็บ่ค่อยกล้าคุย
นั่ง
เพราะว่าหลายมันมันบางอย่างมันก็เหมือนกับ เขาคุยอีสาน
แม่น แต่ว่าไอ้ภาคเหนือมันจะคุยซ่ามันเนือเนาะ
ใช่ มันเนื้อ
แต่มันมันบางคำมันสิบ่มีนะมัน
อืม
ไปไสอ่ะไปไสนี่บ่คนเหนือสิบ่ฮู้เด้คนเหนือสิว่าไปไหน คือว่าคล้ายๆกันนะไปไสไปไหน ไปแอวสิอ่าสมเจ้านี่งงเลยไปไสไปแอว
คำว่าแอลเนี่ยก็บ่บางคนก็บ่ฮู้
เออเขาบ่ฮู้ดอกไปแอวเอาอีหยังแอววะไปแอวคือไปเที่ยวน่ะ ไปไสไปเที่ยว
เปิด
ว่าผม
ถ้าว่าคุยไทยพวนก็จะคุยกับพ่ออย่างเดียว
ว่าผมไอ้ที่คุณเคยกับลูกน้องผมมานะว่าผมก็ คิดสำเนียงแบบว่าเขาจะออกมาเป็นยังไง
แต่ผมก็แปลกอยู่ตรงว่าผมไปคุยในบริษัทหรือว่าคุยอย่าง
แม่น
เอ้ยเจ้าเป็นคน
มีขยะ
อุบลอุดรทั้งนั้นบ่
แม่นเขาก็สิว่า
เอามา
สำเนียงขึ้นเนอเจ้าขึ้นเนอแบบนั้น
ผมคือเขา
เอา
เขาสิว่าผมเนี่ยคน
แต่ที่ไหนได้ผมสระสระบุรีเอาง่ายๆว่าคือแม่ผมเป็นคนสระบุรีแล้วก็ คือถูกอัดมาทางนั้นตาผม
ของแท้ตัวนี้
ตัวนี้
เอาละสุกแล้วบาดนี้เสิร์ฟขึ้นโต๊ะได้เลย
แม่ตามมาด้วย ต้มบ่
เสื้อเป็ดปั๊มพะโล้ไปเอาไป
ร้อยเคแล้ว
ครับ เสื้อเป็ดปั๊มพะโล้ไป
ปีดีอยู่บ่
ตลาดได้
ปีดีอยู่บ่
เออเวฟสีน้ำเงินอ่ะมันจะมีหมวกกันน็อก สีขาวเสียบด้วยไข่เห็นไข่
เออแลมโบ้น่ะแปดสี่หกแปด
แปดที่หกแปด
บ่เอาแล้วบ่เอาบ่เอารถเจ้าบ่เอารถผมดีกว่า เดี๋ยวเขาจะไปขโมยรถอีก
ผมว่ารถอย่างมีกุญแจอยู่
ผมมีรถมอเตอร์ไซค์ผม
เอากินน่ะลอกลอกหนังออกกันนะ
เดี๋ยวไปตลาดแล้วเนี่ย
เจ้าก็กินดิไอ้ตูลอกให้แกน่ะ
อืมลอกลอก กินคำใหญ่ๆกันน่ะ
โต้ก็ใจมากก็ใจกินคน
ก็ไม่ไหน อืม มันก็เหมือนกันเลยเดี๋ยวมูด้วยกัน
ยังนอนเบิดคืนของคือส่งเป็นแต่อย่างนอนใช่
โอ้ยเด็ก
โอ้ไปไหนมามันเป็นอย่างนี้เลยถ้าไปตากแดดอะ
บ่
ตากแดดมันไม่นี่เมื่อย
ถามเมื่อวานยังว่าไปกับตะตุ้งไม่ได้ไอ้นี่ยัง กลับมาตะตุ้งมีคนบอก วากเรายังนอนไม่หลับ
เมื่อยเนาะเด็ก
ตะตุ้งมันออกมามันไม่ได้นอนเนาะ เมื่อคืนเมื่อวานเราอยู่มันไม่ง่วงเลย
ตื่นห้าโมง
นอนไม่หลับหรอกเมื่อวานนี้นอนยังไงก็นอนไม่หลับนอนสักชั่วโมงนี่แหละตื่นห้าโมงกว่าลงไปข้างล่าง
อืม
กลับขึ้นมาแป๊บนึงเดี๋ยวต้องก็ไปทำงานซักผ้าซักอะไรเสร็จ นอนสี่ห้าทุ่ม
ตื่นมาก็นอนตื่นมาสามโมง
นอนห้าทุ่มดึกๆมานอนไม่หลับได้ทีนี้
ว่า
มีคนแดดนะ
มันเย็น
มันก็ค้างไว้เนี่ย นี่ข้างไว้
ไข่มันบ่อย
โอ้ย
ขี้หรือเปล่า
ที่เหรอ
ใครอยู่ใส่สิมอยู่คอ
เฮ้ย <laughs>
จะกินอันนี้ก่อนแล้วไปเอานั้นมา อยากแป๊บเดียว เสียบ
มันบ่แซ่บซ้ำกิน
ไม่ ได้จูบ
กินหัว ไปเลย มาจากตลาดบ่
ซื้อเหล้าเขาดีกว่าซื้อเหล้า เหล้าดีกว่าขายให้
ตกวันครับทุกร้านค้าเนาะ
นี่ร้านเดียวใต้ตึกนู้นนะมีร้านเดียวแค่นั้นแหละที่เขาขายอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะมาขาย
ร้านเดียวร้านอื่นไม่มีเลย เองว่าพวกนี้ก็ดีตึกนั้นเขาคงไม่ขายหนู
ถ้าคนแปลกหน้าเขาไม่ขาย
อืมคนไม่เคยกินก็ไม่ขาย
อืมโอ้ยกินด้วย
ตึก ทางขึ้นนี่ก็ไม่ขายเดี๋ยวทางขึ้นที่
ใต้ตึกเหรอ
อืม วันนั้นเห็นยังขายเห็นให้คนอื่นอยู่เลย
เขาคนที่ซื้อบ่อยนะเขาขายให้
เออเออ
คนเลยกินตัวนี้
อืม
กั้งมันบ่เนี่ย
กลางเนาะ
ส่งมามามาแกไม่กินยังพวกนี้ก็จะได้กินต่อ
เนี่ยอันนี้ก็ถุงขยะด้วย
กินอ่ะ
มันจะอยู่ที่ซื้ออันเปิ่นบอกว่าเปิ่นบอกนี่นะ
ใส่ถุง ถุงเท่
เออที่เหลืองอ่ะ
บ่ก็ไม่
จ้ะ
ถุงเท่นะ ถ้าเปิดไปมันมีปัญหาเดือน
หัว
เอาน้ำมันจ้ะ
ซื้อนมก็พอแล้ว
เอาอย่าง
ไปเกะของเขาทำไมไว้นั่นแหละ
เอาไอ้เราไปใส่สัก
ฮะไปซื้อเป็ดบ่แม่นขวดแม่คนเรา
เราไปใส่
จะเอาของเขามาเกะทำไม
ให้ไป เอาแกก็ยาเลยครับบ่ได้สนใจเด้อ หมู่ด้วยกันเนาะแม่นเด็กน้อย
เขาจะมากินต่อตัวเองเอาของเขาไปต่อ
ขวดน้ำ
เขาซื้อบ่ได้เนาะขนาดคนในตึกกันยังซื้อบ่ได้
ฟ้าไม่มีเดี๋ยวคว่ำลงตรงนั้น
วินแทน เขียว แต่แดดตรงนี้
มันเป็นตัวเส้นสายตัวเอง ซื้อได้บ่ได้
อย่างมัวใส่เหล้า
เอาเตะกะ ได้กับห้องข้างในก่อน
เสื้อค่ะ
เจ้าของเห็นขวดน้ำบ่ อยู่ในหันไปเอามาล้างมือดู อยู่ในรถเนาะ
คนหนึ่งที่เจไว้ใจผมอะที่ผมไปซื้อได้
นั่นดิเอาทำไมเทใส่อันนั้นอ่ะ
คนนี้ซื้อบ่ได้ มา
น้ำเหรอ ไม่ใช่เหล้าหรือเปล่า
เด้ หืม บอก เกี่ยโควิด
อุ้ยหลายโพด มันนั่งกับอ้วก มันหลายโพดนะเนี่ย
บ่หลายดอกสวัสดี
เมาจังเนี่ยเออ
ล้างคอ
ทักปั๊บนึกว่าสิไปใส่เว้ย
อืม
แต่ห้องกันอยู่อยู่นี่
เอออยู่ข้างกันล่ะ
นี่นะครับ มาไป
นี่วัดไปตลาดเนาะ
อืม
ขอบคุณหลายพอแล้ว
บ่รู้จักอ่ะ ลง
ไอ้
แบบ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วกันจะเฝ้าให้เฝ้าเรียกเลย
เอาโอ้ยหมดสองขวดเลยนั่งนี่
นี่ครับสมพักกับมีเด้
นี่
สมพักเสียนนี่จวด
นี่ครับแกมี
สมพักเสียนครับ
แต่เปล่าเด้อแต่ว่าถ้ากลางคืนนี่ยานะ
ซื้อมาแต่ตลาดไม่ได้คั้นเองนะ
มึงหันมาแปดแปดแปดอยู่ตำรวจเออ
ว่า
สมพักเสียน
ระวัง เบิ้งให้ดี
ว่าเดี๋ยวมันตั้งด้านนี้เรื่อยบินเนี่ยผมมาว่า
อ๋อ
จับแตะว่าใส่ดอก
เบิ้งให้ดีอ๋อหนูห้องก็มา
นี่แหละตัวการเนี่ยหนักที่ก็นี่แหละ
ว่าผมจะเอามา แม่
ไม่ใส่ดอก ผู้เดียวเลยก็จอดมาก็จอดเลย ไอ้สีฟ้า
สมเจ้าก็ซื้อบ่ได้ซะ
นะ
เขา
แล้วเราจะว่าเขาตั้งเนาะ
พี่นี่ก็ว่าซื้อบ่ได้
ลูกนี้เขาเนี่ยทุเรียนแล้วกินเนื้ออย่างเงี้ยอย่าไปกินกรอบ
เออ เอามาเลยพูดใหญ่ๆ
นี่กินของหวานครับทีนี้
นอกนุ่มในแล้วก็คายแบบ ออกกินเชื่อผม
จัดไป
เพราะ กรอบนอกนุ่มในนะ
เออ
มันอร่อยไม่เท่าอย่างนี้มันอร่อยไม่เท่าเนื้ออย่างนี้นะของเรานุ่มในอ่ะ กินหึงเลย
ไหนดู เอาลูกสวยๆภูใหญ่ๆนี่หนึ่งภู
เขาว่าหน่วยนั่นนะเพื่อน
เลยนะ
เออหน่วยมันงุ้มหัวลงมาน่ะ
เนี่ยเหรอพี่
เออใช่
สุกไหมอ่ะ
ทุเรียนไม่สวยเท่าคนซื้อลูกค้าผมหรอก
<laughs> ใช่พ่อค้าพูดถูก
อะไรนะ
<laughs> เพราะว่าทุเรียนบ่สวยเท่าคนซื้อ
เหรอ
นั่นลูกนั้นเลย
เล่นแล้ว ดูเลยไปแล้ว
เดี๋ยวรอดูก่อน
ดูดูลูกนี้หน่อย
ร้อยสี่สิบครับ
โอ้ลูกนี้นุ่ม เสร็จแล้วจ้า
อีกที่พ่ออีกชิ้นหนึ่ง
โอ้ลูกนี้สุกเลย
กรอบนอกนุ่มในหรือเปล่าพี่
สุกเลยนะพี่
สุก
เขายังว่าหน่วยนั้นหน่วยมันงุ้มหัวลงมา
แกมาที่พ่อสิ
นั่น
สุกละมุนปากเลยอะ
ลูกนั้นล่ะ
ลองชิมดูแต่คนอื่นได้พี่ไม่เอาไม่เป็นไร แต่ยังไงจะอร่อยกว่ากรอบนอกนุ่มในมันจะละมุนปาก ไม่เอาให้คนอื่นดูลองดู
เอาพี่เอาเอาอย่างนี้เอาไหม
เอาลูกดันลูก เออนั่นแหละเออเออ
ชอบไหม
นั่นลูกเราเคาะนะ เอาเลย
เออชอบกรอบนอกนุ่มในไม่ชอบเละ
นั่นลูกเราเคาะเป็นเจ้าผู้ใหญ่
มันไม่ได้ก็บอกอ่ะ
บอก
อันนี้ได้พวกนี้ได้หมดแล้วเนี่ย
มาดิ
แต่เขาไม่เอาเพราะว่ามันนิ่มไป
ไหนนี่ยังไม่ได้แกะดู
พี่จักรยานไปไหนวะจักรยานนี่ใช่ไหม
เนี่ยกรอบนอกนุ่มในเขียนเนี่ย
ไหน
ขอบคุณนะคะ
ยัง
ซองคือเก่าด้วยครับบ้านนี้กลับมาฮอดแล้ว หลังจากที่เราไปหาอยู่หากินมากะโอเคอยู่ถือว่าผ่านอยู่ก็ได้กินอยู่ เออ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย <laughs>